คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะเรื่องการประกวดทรงผมสวยงามอะค่ะ เปิดคลังสารดีวันนี้คุณผู้ชมจะพาไปพบกับเทศกาลหนึ่งนะคะที่มีการแข่งขันที่เรียกได้ว่าเป็นการปั้นทรงผมคุณผู้ชม ถ้าใครที่ทรงผมสุดเด่นแล้วก็แบบสวยงามเอารางวัลไปเลย แต่จะบอกว่าไม่ใช่ใช้แว็กหรือว่าใช้เจลนะคะ จะบอกว่าเทศกาลนี้นะคะเกิดขึ้นนะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดจะระบาดแต่เขาก็ยังไม่ยกเลิกค่ะ การแข่งขันที่จิมมี่พูดถึงก็คือ Hair Freezing Contest ค่ะ หรือการประกวดทรงผมแช่แข็งเกิดขึ้นในประเทศแคนาดานะคะ จะบอกว่าเขายังมีการสร้างความเฮฮาให้กับผู้ชมต่อไปด้วย การแข่งขันทรงผมแช่แข็งนี้นะคะเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ที่บ่อน้ำร้อน Takhini Hot Pool ในเมืองไวท์ฮอสมณฑลยูคอน ประเทศแคนาดานั่นเองค่ะ และยังคงจัดต่อมาเรื่อยๆ เป็นประจำทุกปีเลย แน่นอนค่ะสำหรับสิ่งล่อตาล่อใจนะคะสำหรับการแข่งขันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของรางวัลค่ะจริงจังมากๆเลย เพราะมีทั้งรางวัลทรงผมชายยอดเยี่ยม รางวัลทรงผมหญิงยอดเยี่ยม รางวัลทรงผมแบบกลุ่มยอดเยี่ยมค่ะ รางวัลทรงผมที่สร้างสรรค์ที่สุด และสุดท้ายก็คือรางวัลขวัญใจมหาชน ซึ่งผู้ชนะในแต่ละหมวดค่ะจะได้รับรางวัล สองพัน ดอลลาร์แคนาดาหรือประมาณ สี่หมื่นหกพัน บาท รวมถึงสิทธิ์ในการแช่บ่อน้ำพุร้อนฟรีค่ะ และยังจะได้รับนะคะบัตรสำหรับผ่านเข้าใช้บริการในแต่ละโซนของที่นี่อีกด้วยค่ะ ซึ่งแอนดรูอัมบริดจ์นะคะเจ้าของกิจการ Takhini Hot Pools เนี่ยได้กล่าวว่าการแข่งขันนี้นะคะเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด โดยเป็นการแข่งขันเล็กๆนะคะโดยมีผู้เข้าร่วมเพียงไม่กี่สิบคนเท่านั้น ก่อนที่จะกลายเป็นกระแสในปี สองพันสิบห้า และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีผู้เข้าแข่งขันเป็นจำนวนมาก และแน่นอนค่ะ เงินรางวัลก็ต้องเพิ่มขึ้นในทุกๆปีด้วย เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากจะไปแข่งประกวดทรงผมที่แช่แข็ง แล้วก็จัดเป็นทรงแบบ create ความคิดสร้างสรรค์ ก็สามารถไปกันได้ที่แคนาดานะคะ ส่วนจิมมี่จะขออนุญาตนะคะ ใช้แว็กไปก่อน เพราะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนเหลือเกินคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสารคดีมีชีวิต